เอ่อพักผ่อนท่องเที่ยวคือเป็นการที่เรา ออกไป นอกบรรยากาศเดิมๆนะครับไม่ได้อยู่ที่บรรยากาศเดิมๆแล้วก็คือหัวเนี่ยมันไม่ต้องคิดเรื่องงานเลย คนทำงานอย่างเราควรจะมีเวลาพักผ่อนนะครับเท่าไหร่นะฮะคำตอบคือจริงๆยิ่งมีเท่าไหร่ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ ในแง่เรื่องการพักผ่อนมันส่งผลต่อการทำงานก็คือคือเหมือนเราชาร์จแบตเต็มที่ครับ เราไปเที่ยววันช่วงวันหยุดแล้วคนเยอะๆมัน มันสุขภาพจิตมันมันเสีย ไปไหนก็เต็มห้องว่างก็เต็มราคาก็แพงไอ้ไหนก็มันมันไปถึงปุ๊บก็เจอแต่คนอ่ะมันกลายว่ามันหงุดหงิดเปล่าๆนะครับ ฉะนั้นการถ้าเกิดเราไปท่องเที่ยวในช่วงเวลาที่ไม่มีคนเลยที่ดูไปทะเลแล้วก็นะครับไปภูเก็ตเนี่ยแล้วไม่มีคนเลยมีแต่แบบมีแต่ฝรั่งใส่บิกินี่เนี่ยโอ้โหมันโคตรเจ๋งเลยถูกไหมฮะ ผมเองน้อมโน้มน้าวน้องๆประจำอยู่แล้วว่าถ้าเกิดมีเวลาไปเที่ยวเลยใช้วันหยุดให้ครบซะนะครับเพราะมันทำให้คุณประสิทธิภาพคุณดีขึ้นด้วยเมื่อประสิทธิภาพคุณดีประสิทธิภาพของการทำงานองค์กรก็ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะบางทีมีเดี๋ยวนี้มีเที่ยวบินต่างๆมีลดราคงราคาจองมันไปก่อนเลยครับจองเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บมันก็ต้องไปครับเพราะเสียดายตังค์ยังก็ต้องไปนะฮะฉะนั้นมันเป็นการสร้าง commitment คือการสร้างพันธสัญญาให้ตัวเองก่อน คือเดี๋ยวนี้ตอนนี้ภาครัฐพยายามกระตุ้นให้คนไทยมาเที่ยวกันนะครับแล้วก็พอไปเที่ยวปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวเนี่ยมาประหยัดเรื่องหักภาษีได้ด้วยเหมือนกัน ก็เอาเงินที่เที่ยวไปนะครับเอาค่าใช้จ่ายต่างๆเอามาคืนเอามาเคลมคืนได้ โอ้โหนี่สองเด้งเลยนะ ผู้ผู้บริหารนะครับหรือเจ้าของธุรกิจต่างๆนะครับผมอยากจะเชิญชวนแล้วก็ท้าทายเลยนะครับว่าอยากให้คุณเนี่ยลองไปไปชวนพนักงานเลยบอกเฮ้ยมีวันหยุดเหลือใช่ไหมไปบอกฝ่ายบุคคลเลยเฮ้ยคนไหนมีวันหยุดเหลือๆไม่ได้ใช้ใช้มันซะ วิธีนี้เป็นวิธีนึงทำให้พนักงานอยู่กับเราได้นานมากขึ้นนะครับและเขาเองก็จะทำงานกับเรามีประสิทธิภาพได้มากขึ้นเช่นเดียวกันฉะนั้นถึงเวลาแล้วครับไปขอรายชื่อฝ่ายบุคคลเลยครับแล้วคนไหนทำงานนานๆไม่เคยลาไล่มันไปเที่ยวเลยครับนะฮะและผมเชื่อว่าบริษัทคุณจะสนุกขึ้นเยอะเลยครับ ผมท้าคุณเลยคุณกล้าหรือเปล่าถ้าเกิดมั่นใจนะครับจองเลยครับไปเที่ยววันธรรมดาที่คุณทำงานนี่แหละหาวันที่เวลาคุณลองคุณว่างๆดูนะครับไปเลยครับ